ชื่อเสียงไม่เที่ยง หันปลูกข้าวเลี้ยงวัว เปิดอาณาจักรแหม่ม คัทลียา ปิดตัวใช้ชีวิตเรียบง่าย แม้จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงขั้นได้ฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แต่นางเอกสาวคนดังอย่างแหม่ม คัทลียา ก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายกับลูกทั้งสามและสามี วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของแหม่ม คัทลียา จากดาราสู่วิถีเกษตรกร รวยแค่ไหนก็ใช้ชีวิตพอเพียง ในปัจจุบันนี้ถึงแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จนบางครั้งเราก็ตามไม่ทัน ครอบครัวของเจ้าของโรงแรมชื่อดังทางภาคใต้ อย่างบีบีสงกรานต์กระจ่างเนตร พร้อมภรรยาคนสวย แหม่ม คัทลียา และลูกๆทั้งสาม น้องแม็ก น้องคิน น้องเนสซี่ ก็ได้ผันตัวมาทำเกษตรกรรมตามความฝัน ชื่อสิรินฟาร์ม โดยเขาได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นมาจากเราไปซื้อที่ดินที่เชียงรายเมื่อ 5-6 ปีก่อน ผมเป็นคนรักธรรมชาติและชอบชีวิตเรียบง่าย ฝันอยากทำไร่ทำการเกษตรมานาน เมื่อได้ที่ดินแปลงใหญ่มา พื้นที่ครึ่งหนึ่งราว 30 ไร่ เป็นแปลงนาที่มีการทำนามาอย่างต่อเนื่อง เราเลยสานต่อการทำนาข้าว โดยให้ชาวบ้านในพื้นที่เป็นคนทำ ผลผลิตที่ได้จากแปลงนามีทั้งข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียว ก็นำมารับประทานเองในครอบครัว พอได้ทำเองปลูกเองทำให้มั่นใจว่าข้าวของเราปลอดภัยจากสารพิษและสารเคมีเจือปน ฟาร์มของเราใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ที่มาจากธรรมชาติ นอกจากนาข้าวแล้วยังมีสวนผลไม้ที่ลูกๆชอบ เวลาพาเด็กๆไปที่สิรินฟาร์ม พวกเขามีความสุขมาก เราเป็นพ่อแม่ก็แฮปปี้ว่าลูกๆได้ทานในสิ่งที่ปลอดภัยจากสารปนเปื้อน เพราะเราดูแลทุกอย่างเอง ไม่เหมือนที่ขายตามท้องตลาด ซึ่งกว่าจะถึงมือเราต้องผ่านการเก็บรักษาหลายขั้นตอน ในสิรินฟาร์มยังมีปศุสัตว์เล็กๆ เลี้ยงไก่ วัว และหมู เริ่มจากการไปซื้อวัวเพื่อไถ่ชีวิต เพราะสงสารเลยเอามาเลี้ยงที่ฟาร์ม โดยตัวแรกเป็นแม่วัวท้องแก่ จากนั้นก็ซื้อเพิ่มเป็นคู่แม่ลูกเพื่อนำมาขยายพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีวัวพันธุ์แองกัสนำเข้ามาจากต่างประเทศ คุณสงกรานต์บอกเล่าถึงความสุขแท้จริง ที่เพิ่งค้นพบด้วยตาที่เป็นประกาย ฟาร์มนี้เกิดจากความรักความมุ่งมั่นที่จะเลี้ยงสัตว์ ปลูกข้าว และพัฒนาการเกษตรที่ไร้สารปนเปื้อน เพื่อให้ครอบครัวเราและคนไทยได้มีสุขภาพดี ผมจึงตั้งใจทำให้สิรินฟาร์ม เป็นฟาร์มออร์แกนิก ปลอดสารเคมี ที่มีความหลากหลายอย่างแท้จริง และสร้างขึ้นเพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัวด้วยความสุขที่ยั่งยืน ชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้เลยค่ะ